ในส่วนของการลงทุน เหล่านี้นั้นผมอยากให้มีการลงทุนมากขึ้นนะครับในการ ประกอบการทั้งในประเทศและต่างประเทศในชุมชนขนาดเล็กขนาดใหญ่ด้วยในทุกๆเรื่องเลยนะ นะทุกๆเรื่อง มันมีหลายสาขาที่เรียนไปแล้วเมื่อกี้นี่เจ็ดสาขาหรือไงที่จำได้นะครับ การ การเกษตรใช่ไหมการนวดแผนโบราณนี่ก็ใช่นะครับเป็นเรื่องของการท่องเที่ยว ในเชิง สุขภาพนะมันต่อเนื่องกันนะไปดูกันแล้วกันนะ ในการขับเคลื่อนปัญหาภายในประเทศนะครับเกี่ยวกับเรื่องกันด้านเศรษฐกิจที่สำคัญวันนี้ก็แหมก็คิดเรื่องข้าวเรื่องยางคิดกันทั้งวันทั้งคืนนะ ก็บอกพี่น้องชาวนาชาวสวนยางหน่อยว่าก็เราพยายามอย่างเต็มที่นะครับว่าทำยังไงจะ ให้ราคามันไม่ตกลงไปมากวันนี้ก็ต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหานะวันนี้ก็เห็นมีหลายคณะมาพบที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้ก็เห็น เชิญกันไปคุยที่กระทรวงเกษตรแล้วล่ะนะว่าจะต้องใช้เวลาอย่างไรจะแก้ปัญหาอย่างไร ถ้าจะใช้เงินมากๆมันคงไม่ไหวแล้วนะตอนนี้ก็ก็ช่วยไปเยอะแล้วนะก็คงต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะสร้าง มาตรฐานราคาให้ให้สูงขึ้นนะครับผมคิดว่าวันนี้ก็ราคาน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะกำไรน้อยหน่อยนะสำหรับชาวนาที่ลงทุนสูง ผมถึงบอกไว้แล้วว่าการลงทุนเนี่ยมันต้องไปไปลดยังไงในค่าการลงทุนในการทำนาหรือการทำสวนยางสวนยางก็ไปคุยที่ว่าการดูแลสวนยางการพัฒนาหรือการให้ปุ๋ยจะทำยังไงปุ๋ยอินทรีย์ใช้ได้ไหม นะแล้ววันนี้ที่มีปัญหามากที่สุดคือเจ้าของสวนยางกับใครกับผู้กรีดยางรับจ้าง ทั้งสองอย่างเนี่ยก็สัดส่วนมันมันต้องปรับอะไรกันหรือเปล่า แล้วจะต้องยอมรับกันอย่างไรถ้าทั้งสองส่วนเนี่ยต้องการเพิ่มทั้งคู่เนี่ยรัฐบาลก็ไปไม่ไหวนะไปไม่ไหวทุกประเทศเป็นหมดนะ วันนี้ได้เสนอมีการประชุมร่วมกันสี่ประเทศนะครับ มีใครบ้างล่ะไทยฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียนะฮะที่ที่ในส่วนอาเซียนด้วยกันนะครับในส่วนของจีนส่วนของญี่ปุ่นผมว่าได้ขอความมือไปแล้วนะครับว่าจะทำอย่างไรที่ยกระดับ สินค้าทางเกษตรเหล่านี้นะครับ ในส่วนของ การแก้ไขกฎหมายนั้นผมเรียนว่าทั้งหมดเนี่ยเท่าที่ไล่มาในครั้งนี้ถ้าเรามองว่ากฎหมายทั้งหมดที่เราต้องแก้ไขในหลายๆประเภทนะ ทั้งกฎหมายปกติกฎหมายที่ออกยังไม่ได้ค้างๆอยู่กฎหมายที่เป็นสากล กฎระเบียบเกี่ยวกับการทำสัญญาทางการค้าเหล่านี้ทั้งหมดมัน สามสี่ร้อย ฉบับนะนะและมีบางอย่างต้องออกใหม่เพิ่มเติมด้วยเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำ เรื่องการศึกษาเรื่องการเข้าถึง เหล่านี้มากมายนะก็ปรับมาขณะนี้ได้ประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบสามฉบับมั้ง ที่จะต้องออกให้ทันภายในหนึ่งปีเนี่ยภายในหนึ่งปีที่มีการปฏิรูปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ได้กำหนดไปว่าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมันควรจะเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ ในสามเดือนแรกสามเดือนต่อไปนะอันนี้ก็กราบเรียนทาง สภานิติบัญญัติแล้วก็สภาปฏิรูปด้วยนะมันต้องสอดคล้องกันทั้งหมดแม่น้ำห้าสายที่ว่า รัฐบาลก็จะขับเคลื่อนไปอะไรที่ที่ทำได้ทำเลยอะไรที่ต้องแก้กฎหมายก็แก้ไปให้ให้ทันในหนึ่งปีอะไรที่ยังทำไม่ได้ ต้องไปเพิ่มเติมในรายละเอียดอีก หลายอย่างก็ไปไปว่ากันระยะยาวโน่นนะวันนี้อะไรที่ออกได้ต้องออกก่อน แต่ต้องฟังความคิดเห็นก่อนนะครับอันนี้ขอย้ำ เรื่องเศรษฐกิจพิเศษเราก็พูดกันหลายครั้งแล้วเดี๋ยวผมเกรงว่าหลายๆคนจะไม่เข้าใจนะครับ ว่าถ้าเรามุ่งหวังชุมชนอย่างเดียวหมู่บ้านตำบลอย่างเดียวมันก็คงไม่ได้นะ เราก็ต้องสร้างทั้งในส่วนของ การ trading เขาเรียกว่าการค้า นะถ้าเรายังสร้างสังคมที่เป็นผู้ผลิตอย่างเดียวเนี่ยหรือประเทศเราเป็นประเทศผู้ผลิตอย่างเดียวเนี่ยคือไม่มีการ ทำการค้าเองเนี่ยมันไม่ได้นะวันนี้หลายอย่างที่เราต้องแก้ระดับประชาชนก็ต้องทำนะครับ พี่น้องประชาชนก็ต้องหาทางว่าทำยังไงจะเกิดตลาดชุมชนให้ได้ตลาดกลุ่มจังหวัดให้ได้ นะลดในเรื่องของการ ควบคุมราคาต่ำโดยพ่อค้าคนกลางอะไรเหล่านี้ต้องแก้ไขถ้าเรา trading เอง หรือว่าค้าขายกันเองเนี่ยผมว่ามันจะได้รายได้ดีขึ้นนะแล้วเรารวมกลุ่มนะนะใครมาซื้อของถูกเราก็ไม่ขายทำนองนี้แต่ท่านก็ต้องรัฐบาลจะไปดูแลในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของการ trading ทั้งในระดับ ท้องถิ่นและระดับรัฐบาล นะกับต่างประเทศด้วยนะวันนี้ก็มีการเตรียมการในเรื่องของการ ส่งเสริมการลงทุนในบริษัทการเงินนะจากต่างประเทศ มาลงทุนในประเทศเราเหมือนกับประเทศที่มีการลงทุนมากมายในปัจจุบันเนี่ยปัญหาของเราคือความยากง่ายในการประกอบการ แล้วในเรื่องของการ สร้างบุคลากรที่จะรองรับเรื่องเหล่านี้นะเราต้องเตรียมการให้พร้อมวันนี้ได้สั่งกระทรวงศึกษาไปแล้วล่ะนะครับเรื่องของการเตรียมการเรื่องเหล่านี้นะครับในเรื่องของการ ตั้งบริษัทเกี่ยวเรื่องการลงทุนด้านการเงินเนี่ยวันนี้มีหลายประเทศสนใจนะ แล้วเราต้องแก้ไขกฎหมายเหมือนกันนะครับมันจะได้เร็วขึ้นนะแล้วก็ทำได้โดยเร็ว ในเรื่องของ การแก้ปัญหาการขาดน้ำหรือน้ำท่วมเนี่ยปีห้าแปดผมบอกไปแล้วว่าถ้าเราทำแผนใหญ่ออกมาแล้วเนี่ยทั้งประเทศมาแล้วทั้งทุกระบบแล้วเนี่ย ปีห้าแปดมันต้องเกิดผลในปีห้าแปดเนี่ยตรงไหนจะไม่ควรจะท่วมอีกแล้วก็ต้องไม่ท่วม ตรงไหนที่จะไม่แล้งอีกแล้วก็ต้องไม่แล้งคงเป็นพื้นที่ไม่ไม่ใหญ่โตมากนักนะครับเป็นบางพื้นที่เท่านั้นคงทั้งประเทศไม่ได้ผมเรียนไปแล้วว่าถ้าทั้งประเทศนะใช้เวลาในการทำเนี่ยหลายปีเป็นสิบปีใช้งบประมาณสูงมากนะสูงมากเราก็ค่อยค่อยทำในช่วงที่มีความเดือดร้อนมากที่สุดก่อน นะตรงไหนที่พอจะประคับประคองไปได้ก็ก็ก็ค่อยๆทำไปแต่ทั้งหมดจะต้องบูรณาการงบประมาณทั้งหมดที่รัฐบาลได้ให้ไปแล้วกับทุกกระทรวงทบวงกรมในการดูแลพ่อแม่พี่น้องเนี่ยต้องให้เฉลี่ยให้เท่าถึงมากน้อยก็ว่ากันมานะครับอะไรที่เติมได้ก็เติมนะงบเหลือจ่ายงบกลางปีอะไรต่างๆก็ไปว่ามานะงบเงินกู้ก็ต้อง ไม่มีปัญหานะทั้งกู้ในประเทศกู้ต่างประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของการรับฟังความเห็นจากประชาชนแล้วกันนะหลายเรื่องที่มันมีปัญหาก็คือเรื่องเงินทุนเรื่องคุณภาพของการทำงานนะก็คือบริษัทต่างๆที่มารับไปแล้วเนี่ยบางทีคุณภาพไม่ได้นะ เรื่องแล้วก็เรื่องในเรื่องของการผ่านการกระทำประชาพิจารณ์ นะ เหล่านี้มันยังเป็นปัญหาหมดอะนะถ้าถ้าไม่ยอมกันเลยมันก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นมันก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีปัญหาเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคแหล่งน้ำประปาการส่งน้ำประปาให้ทั่วถึงเนี่ยยังยังมีปัญหานะครับผมคุยกับกระทรวงมหาดไทยไปแล้วเนี่ย ก็รับว่าจะดำเนินการให้เร็วที่สุดเท่าที่สามารถจะดำเนินการได้นะครับ ก็โชคดีที่ก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะ อันนี้ก็ขอบคุณนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องหลายๆส่วนด้วยกันทั้งกระทรวงเกษตรกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับในการที่ดูแลประชาชนนะ ในเรื่องของการไปประชุมร่วมกับต่างประเทศเนี่ยวันนี้ก็ให้นโยบายไปกับทุกกระทรวงว่าเวลาประชุมเนี่ยมันมีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องไปพูดเขาไปรับอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีข้อเสนอจากเราไปด้วย นะไม่ว่าจะเรื่องโลกร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พลังงานสีเขียวมันต้องมีข้อเสนอของประเทศเราไปด้วยผมยกอย่างง่ายๆเรื่องโลกร้อนเนี่ยเราไม่ใช่ประเทศที่สร้างโลกร้อน มลพิษมากนักนะแต่เรามีป่าไม้ไงเพราะฉะนั้นทำยังไงเราจะได้ ให้เขาสนใจเราตรงนี้ว่าประเทศใดที่มีประเทศที่รักษาป่าไม้ได้ดีเคยพูดกันมาแล้วนะครับในเรื่องของ คาร์บอนเครดิตนะนะ ก็คงต้องทำให้ต่อเนื่องว่าทำยังไงประเทศเหล่านี้จะได้เงินมาสนับสนุนในเรื่องของการดูแลป่าไม้ ในเรื่องของการรักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเพื่อจะได้เป็นปอดของโลกไงนะเราสร้างความสำคัญตรงนี้ให้ได้กันแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นการไปประชุมในทุกๆเรื่องทุกกระทรวงเนี่ยต้องรู้ทุกเรื่องนะว่าเราจะไปพูดอะไรกับเขา เป็นฝ่ายเศรษฐกิจไปประชุมเศรษฐกิจก็พูดเรื่องความมั่นคงได้เพราะมันพันยึดโยงกันไปหมดขนาดนี้ต้องมีข้อมูลนะเพราะฉะนั้นจะทำงานอิสระกระทรวงใครกระทรวง มันไม่ได้แล้วนะต้องรู้กระทรวงอื่นเขาด้วยเพราะฉะนั้นเวลาประชุมคอรอมอเนี่ยผมจะพูดเยอะ พูดเยอะให้เข้าใจว่านโยบายรัฐบาลว่ายังไงกระทรวงนั้นกระทรวงนี้มีส่วนเกี่ยวข้องตรงไหนอะไรหลักอะไรรองอะไรเสริมมันจะได้มีเรื่องไปพูดเขา ไปยื่นข้อเสนอเขาบ้างไม่ใช่ไปรับเขามาอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ในเรื่องของการส่งเสริม ในเรื่องของการค้าการลงทุนเนี่ยวันนี้เราแก้ไขไปหลายอย่างด้วยกันนะ เรื่องกฎกติกาเรื่องการตอนเวลาระยะเวลาเนี่ยเดิมเคยใช้เวลาเป็นเดือนๆนะนะวันนี้ต้องเรียบร้อยภายในสามสิบวันนะแล้วการลงทุนทั้งหมดเนี่ยต้องไปเข้าที่ บี โอ ไอ ก่อนนะ บี โอ ไอ จะชี้แจงได้ถ้าไปต่างประเทศนะครับในประเทศก็ได้นะ คือถ้านึกอะไรไม่ออกก็ไปที่ บี โอ ไอ นะนึกอะไรไม่ออกก็มาที่รัฐบาลดีกว่าได้ผมก็พร้อมที่จะชี้แจงพร้อมจะมีผู้นำพาหรือตอบ รายละเอียดไปแต่ผมว่าไปให้ถูกช่องดีกว่านะ ทางพาณิชย์ก็มีอุตสาหกรรมทาง บี โอ ไอ มีหมดอะนะ ศูนย์ One Stop Service เนี่ยเรื่อง One Stop Service เหมือนกัน วันนี้ก็มีปัญหาอีกเรื่องการค้ามนุษย์เนี่ยผมให้ความสำคัญนะที่ทำมาแล้วทั้งหมดจดทะเบียนประเทศเพื่อนบ้านไปแล้วแต่บางประเทศก็ยังไม่ได้จดเช่นเวียดนามเนี่ยก็ได้คุยกันหารือกันแล้วว่าเดี๋ยวอาจจะต้องตั้งขึ้นมาแล้วก็จดทะเบียนชาวเวียดนามที่ทำงานในประเทศไทย อีกอีกประเทศหนึ่งที่ทำงานอยู่เขาทางประเทศต้นทางก็ขอมาปัญหามันอยู่ที่ไหนทราบไหมครับปัญหาอยู่ที่ว่าการพิสูจน์สัญชาติเนี่ยมันทำได้ช้านะต้องมีชุดพิสูจน์สัญชาติเคลื่อนที่ไปอีกอะไรอีกนะ วันนี้ที่ผ่านมาสองประเทศ ก็ยังยังทำอยู่นะ เราใช้บัตรชั่วคราวไปก่อนเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยก็คงต้องทำไงให้เร็วแล้วต้องเตรียมการให้รองรับ เอ อี ซี ในปีหน้าด้วยปีหน้าต้องเตรียมคนงานแรงงานให้พร้อมและทั้งไทยและก็ต่างประเทศเนี่ยต่างชาติเนี่ย ให้ถูกกฎหมาย เดี๋ยวมันมันเปิดพื้นที่ขึ้นมามีโรงงานมากขึ้นแล้วจะเอาคนงานจากที่ไหนมาล่ะถ้าไม่เตรียมไว้ขึ้นบัญชีไว้แล้วก็นะเตรียมการไว้ด้วยนะครับ ปัจจัยวันนี้ที่อยากให้พวกเราทุกคนได้เข้าใจก็คือ ปัจจัยในการที่กำหนดให้แต่ละประเทศมีความก้าวหน้าได้อย่างไรสร้างความเข้มแข็งได้อย่างไร มันหลายประการด้วยกันมันไม่ใช่ปัจจัยภายในประเทศอย่างเดียวในประเทศขออย่างเดียวเสถียรภาพมั่นคง แล้วก็ ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เนี่ยอันนี้เป็นหลักอันที่หนึ่ง แล้วมันที่จะเกิดเรื่องอื่นๆไปอีกนะไม่ว่าจะเกิดจากการต่างประเทศด้านความมั่นคงความขัดแย้งยังคงมีอยู่ เมื่อกี้ดูข่าวในทีวีทั้งไทยต่างประเทศก็มีขัดแย้งหลายประเทศด้วยกัน นะเพราะนั้นเราก็ต้อง อย่าให้เกิดขึ้นในประเทศเราดีกว่านะเราจะได้รองรับไอ้ความเจริญต่างๆที่จะเข้ามาที่ไหนขัดแย้งมากๆเขาก็ไม่ไปเขาจะได้มาที่เราไงเราไม่ขัดแย้งนะครับก็ฝากไว้ด้วยเพราะว่าการเจริญตัวเศรษฐกิจวันนี้เขาต้องใช้คำว่าเป็นพลวัตนะก็คือต่อเนื่องเชื่อมโยงหมุนเป็นพลวัตนะไม่ใช่เดินไปแล้วก็หยุดปั๊บแล้วก็หยุดรอเขาไม่ได้มันต้องเดินไปเรื่อยเป็นพลวัตก้าวทดแทนไปเรื่อยๆเพิ่มเติมไปเรื่อยขยายขนาดอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องของกติกาสากล เรื่องโลกร้อนเรื่องโรคระบาดเรื่องการใช้ความรุนแรง การค้ามนุษย์การใช้แรงงานทาสต้องแก้ต้องแก้ใหญ่โตนะวันนี้ประเทศไทยเราไม่ได้ดูแลลึก รายละเอียดมามานานนะวันนี้ต้องแก้ทั้งระบบต้องใช้เวลาให้เร็วนะครับมีเวลาปีเดียว การพัฒนาความยั่งยืนเนี่ยมันเป็นเรื่องของกายภาพสำคัญถนนเส้นทาง สาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาโทรศัพท์อันนี้พูดหลายครั้งแล้วนะทุกหน่วยงานต้องไปช่วยกันประชาชนก็ต้องร่วมมือนะช่วยกันนะในการที่จะแสดงความเห็นหรือแสดงความต้องการและในสิ่งที่มันเป็นไปได้นะถ้าถ้าต้องการเวลาเดียวเร็วๆมันไม่ได้หรอกนะ อีกอันหนึ่งที่มันจะมีผลกับการพัฒนาประเทศก็คือความสัมพันธ์ที่ดีกันระหว่าง ประเทศในประเทศของเรากับประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมถ้าความเชื่อถือระหว่างผู้นำของแต่ละประเทศมันเชื่อถือกันให้ความไว้ใจซึ่งกันและกันเป็นเพื่อนกัน นับถือซึ่งกันและกันให้เกียรติกันมันก็พูดอะไรกันก็ได้ นะแต่อยู่ในกรอบนะที่เป็นผลประโยชน์แห่งชาตินะครับอันนี้ก็อยากจะฝากว่าขอเถอะนะขอเถอะอย่าไปขัดแย้งกับใครอีกเลย นะในประเทศก็ไม่ได้ต่างประเทศก็ไม่ได้อีกแล้วนะอย่าไปขัดแย้งกับเขา วันนี้ก็จริงๆแล้วอยากจะพูดเบาๆนะก็พูดไปมันก็หลายเรื่องอีกเหมือนเดิมนะปัญหามันก็เยอะนะ แต่ก็ค่อยแก้ไปแล้วกัน ในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งในอาเซียนเนี่ยมันมีผลกระทบกับประชาคมโลกด้วย นะ เพราะเราเป็นแหล่งแหล่งข้าวแหล่งน้ำแหล่งอาหารโลกแหล่งพลังงานทดแทนของโลกเนี่ย อนาคตเนี่ยผมคิดว่า ประเทศเราเนี่ยจะเป็น เป็นผู้นำทางด้าน อาหารนะร่วมกับประเทศหลายประเทศในอาเซียนด้วยนะครับก็ อดใจรอให้ถึงเวลานั้นนะวันนี้ก็ร่วมมือกันกันละกัน นะความขัดแย้งในประเทศจะเป็นตัวถ่วงความเจริญทุกด้านเลยนะไม่ได้ไม่ได้หมายความผมจะไปกดดันใครไม่ฟังความเห็นของใครใช้การควบคุมอำนาจมามา จำกัดสิทธิเสรีภาพไม่ใช่วันนี้ผมถือว่า มัน เต็มที่แล้วนะที่เราผ่อนผันให้ทุกอย่างเนี่ย นั้นขอร้องเรื่องการสร้างวาทกรรมสร้าง ผลกระทบที่มีต่อการปฏิรูปเนี่ยขอเถอะครับขอเถอะนะไม่เกิดประโยชน์ เรื่องการทุจริตผิดกฎหมาย หลายท่านก็เอ๊ะเป็นห่วงว่าคสช.ยังให้ความสำคัญอยู่ให้เหมือนเดิม จะเห็นได้ว่ามีการสอบสวนดำเนินคดีไม่ว่าจะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้น้อยเยอะแยะไปหมดนะก็สอบไปใช้เวลาไปก็ว่าไปอย่าไปเร่งรัดเลยนะ ในส่วนของ เรื่องอปท เรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นนะ ซึ่งมันจะมีการหมดอายุเนี่ยผมก็ได้เสนอไปให้ครม.พิจารณาแล้วนะกำลังอยู่ในขั้นตอนพิจารณาอยู่จะทำยังไงถ้ามันเลือกตั้งไม่ได้ ก็ให้รักษาการก่อนได้ไหมน่าจะดีกว่านะผมคิดว่าอย่างนั้นนะก็พี่น้องอปทก็เตรียมตัวให้ดีนะครับว่าจะทำยังไงกันต่อไปข้อสำคัญคือ ท่านคิดแล้วกันว่าท่านจะทำยังไงให้ประเทศชาติมันปลอดภัยนะแล้วก็ก้าวหน้าไปให้ได้เพราะมันต้องสอดคล้องทั้งรัฐบาล ส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นต้องเดินไปให้ได้นะครับสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ในสัปดาห์นี้นะผมก็จำเป็นต้องเดินทางไปต่างประเทศอีกสองประเทศนะก็เป็นใกล้ๆนี่แหละครับก็ลาวกับเวียดนามซึ่งมีการพบปะกับท่านผู้นำสามครั้งแล้วนะในการประชุมที่ผ่านมาก็คงไปพูดคุยเฉพาะทวิภาคีกันอีกครั้งหนึ่ง นะว่าอะไรที่มันตรงกันอะไรที่มันจะขับเคลื่อนอะไรที่มันยังค้างอยู่ ไปพูดกันให้หมดนะแล้วก็จะได้เดินหน้าประเทศ ทั้งสองประเทศเนี่ยให้ให้ให้มีความก้าวหน้าไป นะให้เร็วขึ้น ในช่วงต่อไปก็รู้สึกจะมีที่ที่ประเทศทางใต้เราคงเป็นประเทศสุดท้ายนะ ที่ใกล้ๆรอบบ้านเนี่ยมาเลเซียนะครับเนื่องจากว่าเลื่อนกันมาหลายครั้งแล้วท่านก็ไม่ว่างผมก็ไม่ว่าง ก็ไปว่างกันตอนสิ้นเดือนอีกทีก็คงไปกันอีกครั้งในช่วงโน้นนะครับ นอกนั้นก็เป็นการประชุมตามวาระนะ ก็ มีรู้สึกจะมีที่เกาหลีนะเกาหลีเรื่องความร่วมมือ นะครับครั้งหนึ่งแล้วก็มีการประชุมที่ท่านรองนายกกล่าวไว้คือที่ดาวอสอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวเป็นระยะระยะไปแล้วกันจริงๆแล้ว ผมก็อยากขับเคลื่อนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะ ถ้าเรามัวแก้ปัญหาในประเทศอย่างเดียว มันคงไม่ได้ก็ต้องไปเดินต่างประเทศด้วยนะครับในประเทศก็วันนี้ทุกคนในรัฐบาลก็ ผมคิดว่าทุกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายก็เดินหน้าอยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะสร้างการรับรู้ได้ไม่ไม่มากนักนะครับไม่มากนักเพราะมันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการถ้าพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันก็อันตรายที่เอ๊ะพูดไปแล้วมันจะเจอปัญหาอะไรหรือเปล่ายังไม่รู้เพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆสร้างการรับรู้ไป ให้กับพี่น้องประชาชนไปเรื่อยๆนะตามลำดับนะฮะใจใจอย่าร้อนมากนักนะ ผมคิดหมดอะเพราะรับปัญหามาทั้งหมดอยู่แล้วในขณะนี้นะผมก็มี ประสบการณ์ยาวนานพอสมควรรับฟังปัญหามาตลอดระยะเวลาในการรับราชการ วันนี้ก็เอาเหล่านั้นมามาทบทวนแล้วก็นำเข้าสู่การปฏิบัติการขับเคลื่อนนะครับ ก็ทุกวันนะนะเวลา สิบแปดนาฬิกาก็ ถ้าว่างนะ ก็ชมไอ้รายการเดินหน้าประเทศไทยด้วยแล้วกันนะ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีเอง นะว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะถ้าไม่ไม่ฟังเลย มันก็ไม่รู้ไม่รู้แล้วก็พอถามผมแล้วผมตอบไปบางทีมันไม่ครบไงไม่ครบมันก็เป็นปัญหาต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วก็ที่พิเศษในการที่ผมสั่งการเพิ่มเติมในการ ประชุมครม.ทุกครั้งเนี่ย ผมจะให้โฆษกรัฐบาลเนี่ยเข้าสรุป แล้วก็อธิบายชี้แจงเพิ่มเติมว่าการประชุมมีรายละเอียดอะไรบ้างที่ผ่านมาอาจจะสร้างการรู้ไม่ได้มากนัก ตั้งแต่ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับก็จะให้มีการเอามารีวายในรายการเดินหน้าประเทศไทยด้วยแล้วกันนะก็ลองติดตามดูนะจะได้รู้แล้วก็จะได้ ลดความเป็นห่วงไงว่าเอ๊ะเรื่องนี้ผมทำหรือยังเรื่องนั้นทำหรือยังคิดหรือยัง ถ้าท่านติดตามแบบนี้นะมันก็จะดีนะ ทั้งเรื่องการปฏิรูปเรื่องกฎหมายเรื่องสนชสปช เรื่องรัฐบาล อีกช่องท่านไม่ค่อยได้ดูอะช่อง โทรทัศน์รัฐสภาไง นะเขาถ่ายทอดทั้งวันนะนะเป็นสาระใครชอบกฎหมายใครชอบ เอ่อการทำงานของรัฐบาลในลักษณะการบริหาร ดีไม่ดีลองเปิดดูสิครับเปิดดูนะว่างๆก็เปิดดูก็ได้นะอย่าไป ดูบันเทิงมากๆอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูทุกอันจะได้รู้ว่าเอ๊ะประเทศเราหนึ่ง ละครก็ดูได้ภาพยนตร์ก็ไปชมได้ นะไปเที่ยวไหนก็สะดวกขึ้น แล้วก็การปฏิรูปก็กำลังเดินหน้าสนชกำลังออกกฎหมาย เออมันจะได้เข้าใจว่าประเทศเราไปตรงไหนตอนเนี้ย นะถ้ายัง ยังเอาปัญหาพันไปพันมามันไม่ได้นะวันนี้เราต้องศึกษากฎกติการะเบียบ ให้เดินหน้าประเทศให้ได้โอเคนะครับนะผมพร้อมรับฟังทุกท่านพร้อมรับฟังทุกกลุ่มนะขอบคุณในคำแนะนำ นะครับจากทุกท่านที่ได้กรุณาให้คำแนะนำกับรัฐบาลและคสช.มาขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน